สลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมชื่อมุฮัมมัดบุคอรีโลซา ป สี่ทับหนึ่ง เลขที่หก วันนี้ผมจะมาสาธิต ปฐมพยาบาล แผลฟกช้ำ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมคือ น้ำแข็ง น้ำร้อน ผ้าสะอาด ตอนที่หนึ่ง เอาน้ำแข็ง มาใส่ในผ้าสะอาด แล้ว ทำเหมือนลูกประคบ แล้วจะได้แบบนี้ ชั่วโมงแรกให้ประคบเย็น วันละ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที หลัง สี่สิบแปด ชั่วโมง ให้ประคบร้อน วันละ สองถึง สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละ สิบห้า นาที ปกติแล้วแผลฟกช้ำจะหายใน สิบถึงสิบสี่ วัน ถ้ามีอาการรุนแรงให้ไปพบแพทย์นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ